ที่เราตัดสินใจติดโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าเราอยากให้บริษัทของเรานะครับเข้าสู่ Green Industry นะครับ ก็อยากจะนำนโยบาย ESG นะครับเข้ามา apply ในบริษัทของเราครับให้ตรงกับเทรนด์ของโลก แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะติดโซลาร์เซลล์เพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นครับ บริษัท K-Fresh ของเราเนี่ยเป็นบริษัทผลิตและส่งออกมะพร้าวน้ำหอมไปทั่วโลกครับ จุดเริ่มต้นนะครับเราก็ได้ทราบมาว่าที่ต่างประเทศเนี่ยมี demand ของผลไม้ไทยชนิดหนึ่งครับก็คือมะพร้าวนะครับแล้วเราก็ทราบมาอีกว่ามะพร้าวเนี่ยที่อร่อยที่สุดนะครับผมในเมืองไทยเนี่ยมีแค่4จังหวัดก็คือจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมแล้วก็ราชบุรีครับเป็นมะพร้าวสายพันธุ์น้ำหอมนะครับที่มีทั้งความหวานความหอมที่ต่างชาติชอบนะครับเราก็ทำการส่งไปต่างประเทศนะครับพอทำไปทำมาเนี่ยเราก็เรียนรู้ได้ว่ามะพร้าวเนี่ยเป็นผลไม้ที่เปิดยากนะครับเราก็เลยทำการศึกษานะครับวิธีการเปิดมะพร้าวนะครับมาหลายปีนะครับจนในที่สุดเนี่ยเราก็เกิดเป็น product ตัวหนึ่งขึ้นชื่อว่า COCOTHUMB นะครับก็เป็นมะพร้าวเปิดง่ายนะครับแค่ดึงสลักสีแดงออกกดลงไปก็สามารถทานได้ทันทีครับวันนี้ครับการที่แบบเราใช้ไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับมันก็สร้างมลภาวะสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับโลกนะครับเราก็คิดว่าเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยแบ่งเบาให้โลกนะครับร้อนอย่างน้อยช้าลงสักนิดนึงก็ยังดีครับเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเนี่ยจะติดโซลาร์เซลล์เพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นครับใครก็ตามนะครับที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ของ K-Fresh นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการช่วยโลกลดคาร์บอนนะครับหลังจากที่เราได้ติดโซลาร์เซลล์นะครับทำให้ต้นทุนค่าใช้จ่ายไฟฟ้าในโรงงานเนี่ยลดลงนะครับทำให้เราเนี่ยมีงบประมาณนะครับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตเกษตรกรในเครือนะครับให้มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับก็หลังจากที่เราเห็นนะครับว่า PowerVault เนี่ยมีการทำเมกะโปรเจกต์นะครับหลายที่นะครับประมาณ700 กว่าที่นะครับก็ทำให้เราเนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของ PowerVault นะครับว่าจะสามารถช่วยบริษัท K-Fresh ได้ครับแล้วเรามาสร้าง Clean Energy และ Fresh Future ไปด้วยกันนะครับ